อยากจะเขียนเขียนให้ให้ได้อ่านกัน เอาไว้เตือนสติกันว่า ทำยังไงทานจึงจะได้ผล ก็จะขึ้นว่า หรือว่าคนทั่วไปบอกทำบุญเสียเปล่าไหว้เจ้าดีกว่า ใช่ไหม เหตุเพราะอะไร เพราะเขาไม่เข้าใจ เขาไม่เข้าใจว่าทานเนี่ย มันมีผลอย่างไร หนึ่งคือเนื้อทาน ใช่ไหม คือเนื้อทานคือตัววัตถุทาน เราไม่เข้าใจเพราะว่าเราไม่รู้ พอเราไม่รู้เราก็ไม่เข้าใจตัววัตถุทาน ถูกไหม พอเราไม่เข้าใจตัววัตถุทาน เราก็จะไม่เข้าใจจิตขณะทำทาน ใช่ไหม แล้วขณะเดียวกันคือโอกาสในการทำทาน ในการสร้างกุศล
ใช่
ในการสร้างกุศล ไม่ว่าจะเป็น กุศลทานหรือว่ากุศลภาวนาหรืออะไรต่ออะไรเนี่ย
ไม่
เรามีอยู่สามตัว สามตัวคือหนึ่งอะไร วัตถุทาน
วัตถุทาน
จิต สภาพจิต
สภาพจิต
และโอกาส
โอกาส
วัตถุทานเนี่ยเราแบ่งเป็นอะไร เรารู้อยู่แล้วสามอย่าง ทาสทาน
อ๋อถ้าสถาน
สหายทานสามี
สหาย
สามีจิต
จิทาน
สามีจิต
นะสามอย่าง ที่มันมีสามอย่างนี้เพราะอะไร เพราะจิต
วิจิต
เห็นไหม จิต จิตมันอะไร เป็นไง
ปิติ
ไม่มีความสุข
อ๋อไม่มีความ
ไม่พึงใจ
อืม
ใช่ป่ะ ไม่เข้าใจ เอ่อ ไม่ศรัทธา ไม่อะไรทั้งนั้นอ่ะ ใช่ป่ะ หรือว่ามีมาก ทำศรัทธามากอะไร ก็ขึ้นอยู่กับจิตนั่นแหละ แล้วจิตเนี้ย ผ่องแผ้วไหม คือมีศรัทธาไหม มีทั้งศรัทธาในทานของตน และมีทั้งศรัทธาในผู้รับทาน
อ๋อคุณรับทาน
ใช่ป่ะผู้ที่จะรับ
อืม
ทานที่เราจะจะทำ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ช่าง ไม่ต้องเลือกอะไรจะเป็นพระเป็นโน่น
ใครก็ได้เป็นบุญหมด
เป็นนี่ แม้กระทั่งขอทาน
เป็น
ถ้าเราศรัทธาในทานของเรา
ทานเราจะเกื้อกูล
การให้ขอทาน แม้มันจะเป็นของน้อย ใช่ป่ะ เป็นของนิดเดียวเลย แต่ เราทำด้วยจิตที่งดงาม สิ่งเหล่านี้กลายเป็นอะไร
สามีจิต
สามีจิตา
เป็นสามีจิทาน เห็นป่ะ มันไม่ได้เป็นทาสทาน
อ่ะ
จิตเราไม่สมบูรณ์ แม้ทานของเราจะยิ่งใหญ่มาก มันก็กลายเป็นทาสทาน
ทาสถาน
ชาติสถาน
เพราะมันขึ้นอยู่กับสภาพจิตเรา เห็นไหม และโอกาสที่จะทำทาน โอกาสคือ เราต้องทำอยู่
เป็นประจำ
เป็นประจำ
เป็นประจำหรือว่าเออ
มีโอกาสแล้วก็
มีโอกาสพร้อมที่จะทำและตั้งใจทำ ไม่ใช่โอ้ชูละหุกไอ้โน่นไอ้นี่ไอ้นั่นวับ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 ทำไปก็โดย ชูละหุกไปหมด ไอ้อย่างนี้ถือว่า
ของ
ผลของทานนั้นมัน
บุญบุญเบี้ยวเบี้ยว
ไม่สมบูรณ์ มันไม่สมบูรณ์ มันทะเลาะทะแลกไปเรื่อยใช่ไหมตกตกหล่นหล่น ใช่ไหม มันจะตกตกหล่นหล่น และสิ่งเหล่านี้ต่างหาก ถ้าประกอบพร้อมไปด้วย สามสิ่งนี้ มันก็จะได้ผลมาก โอกาสที่จะทำทำเป็นประจำ ทำเล็กๆน้อยๆเท่าที่จะหาได้
เป็นอาจิน
และทำด้วยศรัทธา
ต่าง
ทั้งตนเองและผู้รับ ผลที่ได้คือ สมบูรณ์
บุญก็เป็น
เห็นป่ะ
สามัคคีทาน
ทานใหญ่ ใจไม่พร้อมโอกาสไม่พร้อมทานนั้นก็กลายเป็นเล็ก
ทัศทานเด็ก
กลายเป็นทาสทาน เห็นป่ะ ทานใหญ่ จิตใจมั่นคง โอกาส ทะเลาะทะแลกทานนั้นก็ทะเลาะทะแลก สิ่งเหล่านี้สำคัญที่สุด ต้องโอกาสจัดการเรื่องโอกาสนัดหมายเวลาให้พอดีพอเหมาะเห็นไหม ข้อสองจิตใจเบิกบาน ข้อสาม
อย่าหงุดหงิด
ทานนั้นดีเลิศ สมบูรณ์แบบเอาละเรานัดหมายโอกาสแล้ว อย่างนิทานเรื่องที่พระพุทธเจ้าจะขอโอกาสเศรษฐีว่าเออพระเจ้าแผ่นดินจะขอ ให้ไปทำทานด้วยความทะเลาะทะแลกด่วนจี ก็นัดเศรษฐีแล้วเศรษฐี
ก็ต้องมา
ส่งพระโมคคัลลานไปว่าเออเศรษฐีจะ ให้โอกาสไหม ถ้ายอมเลื่อนไป ก็เป็นโอกาสของอนุเศรษฐีก็จะถาม ถามเพื่ออะไรเพื่อดูจิตใจตัวเองเห็นไหม
นางอะไรนางที่ก็
ดูจิตใจตัวเองแม้กูอุตส่าห์หนีผู้คนนะพาเมียขึ้นมาทอดแป้งให้กิน
ใช่ข้างบน
น้อยนะพระโมคคัลลานเนี่ยอุตส่าห์บินมาหาอีกมาถามเรื่องนี้ เออฉันจะตายไหมฉันจะจนไหม ใช่ป่ะฉันจะเป็นโน่นเป็นนี่ไหม แล้วฉันจะหมดศรัทธาไหม คำสุดท้ายที่เศรษฐีถามฉันจะหมดศรัทธา พระโมคคัลลานบอกอันนี้ตอบไม่ได้
ศรัทธาอยู่ที่ตัวเจ้า
มันอยู่ที่ตัวท่านเอง เศรษฐีก็สำรวจตัวเองแล้วเรายังไม่เสื่อมศรัทธา ก็จึงบอกไม่เป็นไร โอกาสนี้ให้พระเจ้าแผ่นดินไป เดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากันใหม่นัดหมายโอกาสดีๆทีนึง
เจ็ดวัน
เรามันพร้อมหมดแล้วเหลือว่ามีคนมาชิงโอกาสเราเท่านั้นเอง เราจะไม่ให้หรือก็จะขัดใจกันเปล่าๆใช่ไหม ก็เราก็ให้โอกาสไป แต่ถามว่าเศรษฐีรู้ไหมพระเจ้าแผ่นดิน โอกาสทะเลาะทะแลกอย่างนี้ฮะมัน เห็นไหม เพราะมันฉุกละหุกกระทันหันอยากทำตรงนั้นตรงนั้นเพราะเหตุมีเหตุโน้นเหตุนี้อะไรเงี้ยเลยรีบทำเกรงว่าจะเกรงว่าจะเป็นอย่างนั้นเกรงว่าจะอย่างนี้เกรงว่าจะอย่างนั้นใช่ไหม
รีบร้อน
ทำกุศลด้วยอะไรจิตใจที่ไม่พร้อมโอกาสที่ไม่พร้อมทานของพระเจ้าแผ่นดินใหญ่ไหม
วอกแวก ใหญ่
ใหญ่ยิ่งมากเห็นไหม แต่จิตไม่พร้อมโอกาสไม่พร้อม
ก็เล็ก
นะ ก็ต้องรอให้เศรษฐีอนุญาตเศรษฐีอนุญาตเออชื่นใจขึ้นไปหน่อยหนึ่งอ่ะ ได้โอกาสแล้ว จิตใจพร้อมไหมก็ต้องทำใจ ว่าโอ้พระพุทธเจ้าเมตตายิ่งนักเนาะจึงจะทำให้เราได้มีโอกาสเช่นนี้ให้เราทำเนี่ยโอ้มีศรัทธามากมายมีศรัทธาในผู้อื่นด้วยว่าเศรษฐีเนาะทั้งมีศรัทธาต่อพระเจ้าเหลือเกิน ยอมสละโอกาสให้เราก็ต้อง cheer up จิตใจตัวเองขึ้นมา ให้สมบูรณ์พร้อมแล้ว แล้วจึงนิมนต์พระเจ้าไป เห็นไหม เขาต้องทำให้ได้เพื่อทานก็จะได้ยิ่งใหญ่ ครบสมบูรณ์แบบ ถ้าเขาจะชิงเอาด้วยอำนาจว่าเฮ้ยกูจะเอา กูเจ้าต้องมา กูจะไปลากมาเลย เศรษฐีไม่สนใจ
ยิ่งหนัก
อันนี้ก็
หนักไปใหญ่
หนักเลยเห็นป่ะ ฮะสิ่งที่เกิดขึ้น ต้องสมบูรณ์แบบ ต้องสมบูรณ์แบบ ฮะ การทำกุศลทุกเรื่องราว มันจึงจะไปแก้ไขปัญหาอะไรได้ ชีวิตเราได้ ไม่ว่าชีวิตเราจะติดลมตรงไหนก็ตาม มาแก้ปัญหาเราได้ แก้ปัญหาเพราะว่าเราได้ทำสิ่งที่ดีงามแล้ว เราขอโอกาส อุทิศกุศลที่เราได้ทำเนี่ย ให้กับท่านทั้งหลาย ที่เรามีเวรมีกรรมต่อกัน ถ้าท่านติดแล้วติดกรรมอะไรนะกุศลเราที่ช่วยท่านได้ไหม เอาไป และเมื่อเราเข้าใจรู้ว่าเราทำสิ่งเหล่านั้น เป็นอาจินบ่อยๆบ่อยๆหลายครั้งเราก็ทำกุศลให้มากกว่า แล้วก็เอากุศลเราเนี่ยอุทิศไป อุทิศไปอุทิศไป จากหนักมันจะเป็นเบา จากเบามันจะหายไป
กลายเป็นศูนย์
เพราะทำอยู่เป็นประจำประจำประจำ